ดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบหนึ่งร้อยปีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบหนึ่งร้อยปี ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยอำเภอเมืองเชียงใหม่นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลและวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบหนึ่งร้อยปีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบหนึ่งร้อยปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของทั้งสองพระองค์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนชาวเชียงใหม่เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในกิจกรรมสัตวสามหาธีรราชานุสรณ์ครบรอบหนึ่งร้อยปีเนื่องในโอกาสวันครบรอบวันคล้ายวันสวรรคตครบหนึ่งร้อยปีและเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีและลูกเสือจากสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมพิธี
ส่วนที่โรงเรียนบ้านเวียงฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบหนึ่งร้อยปี ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันคล้ายวันประสูติครบหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ข้าราชการและประชาชนชาวอำเภอฝางได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหาเกียรติคุณ
ที่หอประชุมนันทพัฒน์ศูนย์ราชการจังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ครบ หนึ่งร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก และพิธีวางพุ่มดอกไม้ครบ หนึ่งร้อย ปี วันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการฝ่ายพลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์
ที่จังหวัดลำปาง นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ หนึ่งร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ผู้ได้รับพระราชสมัญสัญญาว่าพระมหาธีรราชเจ้า อันหมายถึงมหาราชผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์
นายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถวายพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมพิธี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย
จากนั้นรองผู้ว่าราชการรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่หอประชุมใหญ่ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศล และวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ หนึ่งร้อย ปี ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนชาวเชียงราย เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของทั้งสองพระองค์
ที่วัดพระธาตุดอยกองมู อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ระหว่างพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีส่วนราชการ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความเคารพสักการะ และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนักเรียนนักศึกษาที่โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส อำเภอเมืองแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นำคณะข้าราชการตุลาการ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ ประชาชนทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร และวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ